มาดูสายบุกสายลุยของเราครับ รถขุดซานี่ SY 2154ในสังกัดทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง ส่งมาแก้งานอยู่ 2 คันด้วยกันนะครับ หนองน้ำบ้านขวาวตำบลปะเคียบอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ผู้ควบคุมคันนี้ก็คือ ทางด้านของป๋าการสุดหล่อนะครับป๋าเจาะสุดหล่อที่อยู่ข้างบนครับ คอยรับช่วงต่อ ข้างล่างเดินแล้วก็จิ้ม เดินแล้วก็จิ้ม จิ้มแล้วก็เดิน ข้างบนนี่ขุดแล้วก็เดิน เดินแล้วก็ขุด ป๋าเจาะ สองคันชิวๆ มียับเดินอีก ข้างล่างเป็นดินทรายครับ แข็งโป๊ก ไม่มีปัญหา ไม่ต้องกลัว ทรายล้วนๆ ทรายแม่น้ำมูล ห่างจากแม่น้ำมูล เพียงแค่นิดเดียวเองครับเนี่ยไปตรงนี้กิโลเดียวถึงเลยแม่น้ำมูล ฝายยางบ้านขวาว สะพานมิตรภาพ สะขุดปะเคียบนะครับ ข้ามสะพานไปก็จะเป็นพื้นที่ของตำบลสะขุด จะไปโผล่ที่บ้านสายสนองตำบลสะขุดอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ ตอนนี้ก็ถือว่าทำงานอยู่ตะเข็บชายแดนแล้วครับ ชายแดนสุรินทร์บุรีรัมย์ ข้างล่างส่งมาข้างบนรับต่อ เน้นหนักไปที่ระดับความลึก เก็บขึ้นประมาณ50 เซน ชิวชิว บ่อนี้นี่กว่าจะเดินทางมาถึงจุดนี้ก็ ค่อนข้าง ทุลักทุเลครับ ใช้เวลาสิ้นเปลืองไปกับการสูบน้ำ เวลาในการขุดลอกเนี่ย ไวมาก นะครับถ้านับรวมกันแล้วก็ ไม่น่าจะถึง10 วัน สำหรับเวลาในการ ขุดลอกเคลียร์คันแก้งาน รวมถึงรอบนี้ด้วยเนี่ยเอามารวมกันเนี่ยไม่น่าจะถึง10 วันนะครับ แต่เวลา ในการสูบน้ำ ปิดคันบล็อกน้ำ ทำนั่นนู่นนี่ ที่นอกเหนือจากขุดลอกเนี่ยค่อนข้างที่จะ ใช้เวลานาน สูบน้ำนี่ก็เป็นเดือนแล้วครับ เอาระยะเวลาในการสูบน้ำมา บวกต่อกัน สูบทีหนึ่งก็เป็นอาทิตย์เป็นสัปดาห์ 5-6 วัน ลุยกันไปสบายๆ ป๋าเจาะป๋าการ เจอปลาอีกไหม ทั้งดินทั้งโคลนทั้งน้ำแล้วครับ รวบทีเดียวให้หมด
มีบ่ปลา
ยังบ่เห็นเลยครับ
มีบ่แม่นบ่แม่น
ต้องไฟส่องยามมื้อคืนเนาะ
นะ จังหวะ นะแนวเม็ดคันมันมีมันต้องดิ้นแล้วน้ำน้อยๆ
แม่นเขาจับเปิดหรอบู
นะ <laughs> ว่าสิเป็นหมดปานนั้น
<laughs> จักแล้ว <laughs> เฮ้ยจอกมันหลายโบเนาะ
เออ ไปน้ำจอก
ฝั่งนี้นี่ค่อนข้างแข็งนะครับนู่นฝั่งนู้นลึก แถบนู่นแหละ มุมนู่น ทั้งแถบเลยนะครับไปจนถึงนู่นต้นตาลนู่นแหละ จุดที่ลึก จุดที่โลมแล้วก็ค่อนข้าง น่ากลัว
เอาลงไปอีกเม็ดนึงว่าติ
ขยับมาทีละนิด ไปเรื่อยๆครับ เป็นกำลังใจแล้วครับ สองขุนพล